ยายอ่อนกับเขาก่อหน่อใหม่ต่อเลยจ้า พาตามาก่อหน่อใหม่เนาะค่ะพี่น้อง มาหาหน่อไม้อีกค่ะ มาเบิ่งหน่อใหม่เด้อค่ะเนี่ยนี่ตาตายายอ่อนว่าอุ้ยไปเอาต่อรถไปสั่น ยายอ่อนก็เลยส่วนตา ส่วนได้คุณตามาหาหน่อไม้จ้าเพื่อนๆจ้า มาหาหน่อใหม่เนาะค่ะ มาเอา
เดี๋ยวเขาไปคอยเขาพอดีตัว
เขาว่านี่ตา
พวกเขาพวกเขา
นี่ พี่น้องจ้า อย่าเพิ่งลายตาเด้อค่ะ เห็นปะ มันขึ้นสูงแล้วนะ ใช่แล้วนะคะ ก็อีกนะคะ
เอาถือเอาถือออกมา เอาถือถือถุง
ฟันฟันเราย้อนออกมาไว้ มาใหม่นะพี่น้องเนาะ ยายวันมาเอาหน่อใหม่ค่ะพี่น้องค่ะมาเอาหน่อใหม่ต่อนะคะตามามาฟันเอานี่
ตัดใครจะเลี้ยงไม้แล้วไม่หนีเนาะ
นี่นี่เห็นปะ พี่พี่มาเบิ่งพี่
แล้วบางอย่างเถาเป็นสิ
นี่นี่หน่อไม้เห็นปะ
ถามว่าน้องใหม่ยังก็เป็นสิ
เออยายวันว่าอุ้ยไปเอาต่อรถไปสั่น ยายวันก็เลยส่วนตา ส่วนได้คุณตามาหาหน่อไม้จ้าเพื่อนเพื่อนจ้า มาหาหน่อใหม่เนาะค่ะ มาเอาหน่อใหม่ได้เห็นปะ อืม เห็นปะจ้า ก็พ่อได้เนาะพี่น้องเนาะพ่อได้กระตาขี้เอเตอร์ ซองมืออีกก่อน ย่านตาแล้วเอาพ่อวด กำลังงามเลยเนาะค่ะเนาะ หมุดปลาหมุดปลากระตาขี้เอเตอร์ ซองมืออีกก่อน ย่านตาแล้วเอาพ่อวด กำลังงามเลยเนาะค่ะเนาะ หมุดปลาหมุดปลาช่วง หน่อใหม่ นี่พี่น้อง สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะอย่าเพิ่งลายตานะคะแค่วันถือช่วง หน่อใหม่ ช่วง หน่อใหม่ พี่น้องเนาะขึ้นสูงก็ต้องเอา เอาไปเฮ็ดหน่อไม้สมไปกินเนาะค่ะ อืมสุดยอด อย่าเพิ่งลายตาเด้อ อย่าเพิ่งลายตานะคะนี่ ตาฟังนั่นยายวันออกฟังนี่พี่น้อง สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะอย่าเพิ่งลายตานะคะแค่วันถือ
เอาถือเอาถือออกมาเอาถือถือถุง
ฟันฟันเราย้อนออกมาไว้ มาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ยายวันมาเอาหน่อใหม่ค่ะพี่น้องค่ะมาเอาหน่อใหม่ต่อนะคะตามาทั้งกล่องทั้งอัน นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปตัดอีกที่หนึ่งพี่น้อง วันขอโยนออกไปก่อนนะคะ
เขาที่เด็กที่เด็กไฟ
ช่วง หน่อใหม่ ห่วยพี่น้อง พี่น้องเห็นน้ำห่วยป่ะนะคะ เป็นฟังห่วยได้ยังเอาอันนั้นพี่น้องมือนี้ได้ยังเอาอันนั้นเด้อ นี่ เนาะค่ะ เนาะค่ะ พามาดูกอหน่อไม้อุ้ยน้ำมันไหลไปตามคลองสินี่เองนะพี่น้องนี่ เห็นปะจ๊ะ มาเอาหน่อไม้ต่อพี่น้องเห็นปะ มาใหม่เนาะได้หน่อไม้ก็เอาหน่อไม้นี่แหละเนาะพี่น้องจ้า หาอยากหากินเพื่อนๆจ้าหาอยากหากินเนาะค่ะ นี่ นี่เป็นฟังค่ะมาจากไปยกย่อพี่น้องมาจากไปยกยอมาแล้วบัดนี้ อันคันสิเข้าบ้านเลยกะจังค่อยออกมาเอากะ คิดว่าย่านนั้น อันนี้เนาะพี่น้องเนาะไหนๆกับเปียกหน่อไม้ไปทำหน่อไม้ส้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็นไหม ได้แล้วค่ะ
เอาอันนี้ออกมา เอา
ฟันฟันหน่อยย้อนออกมาไว้ มาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ยายวันมาเอาหน่อใหม่ค่ะพี่น้องค่ะมาเอาหน่อใหม่ต่อนะคะตามายายวันกับเข่าก่อหน่อใหม่ต่อเลยจ้า พาตามาก่อหน่อใหม่เนาะค่ะพี่น้อง มาหาหน่อไม้อีกค่ะ มาเบิ่งหน่อใหม่เด้อค่ะเนี่ยนี่ตาตายายวันว่าอุ้ยไปเอาต่อรวบไปสั่น ยายวันก็เลยส่วนตา ส่วนได้คุณตามาหาหน่อไม้จ้าเพื่อนเพื่อนจ้า มาหาหน่อใหม่เนาะค่ะ มาเอา ในหน่อใหม่ก็เอาหน่อใหม่นี่แหละเนาะพี่น้องจ้า หาอยากหากินเพื่อนเพื่อนจ้าหาอยากหากินเนาะค่ะ นี่ นี่เป็นฟังหน่อใหม่ดิเห็นบ่ อืม เห็นบ่จ้า ก็พ่อได้เนาะพี่น้องเนาะพ่อได้ทั้งกล่องทั้งอัน นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปตัดอีกที่หนึ่งพี่น้อง นอนขอโยนออกไปก่อนเนาะค่ะ
เขาที่เป็นที่เป็นไฟ
เอาไปต้มเอาไปทำหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือว่าเอาไปต้มไปกินเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นเยายวันว่าอุ้ยไปเอาตัวรวบไปสั่น ยายวันก็เลยส่วนตา ส่วนได้คุณตามาหาหน่อไม้จ้าเพื่อนเพื่อนจ้า มาหาหน่อไม้เนาะค่ะ มาเอาหน่อไม้ดิเห็นบ่ อืม เห็นบ่จ้า ก็พ่อได้เนาะพี่น้องเนาะพ่อได้ค่ะมาจากไปยกย่อพี่น้องมาจากไปยกยอมาแล้วบัดนี้ อันคันสิเข้าบ้านเลยกะจังค่อยออกมาเอากะ คิดว่าย่านนั้น อันนี้เนาะพี่น้องเนาะไหนๆกับเปียกพี่น้องเนาะขึ้นสูงก็ต้องเอา เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไปกินเนาะค่ะ อืมสุดยอด ใช่แล้วนะคะ ก็อีกนะคะหน่อไม้ไปทำหน่อไม้ส้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็นไหม ได้แล้วค่ะ
เอาอันนี้ออกมา เอา
ฟันฟันหน่อยย้อนออกมาไว้ มาใหม่นะพี่น้องเนาะ ยายวันมาเอาหน่อใหม่ค่ะพี่น้องค่ะมาเอาหน่อใหม่ต่อนะคะตามมาพี่น้องเนาะขึ้นสูงก็ต้องเอา เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไปกินเนาะค่ะ อืมสุดยอด สุดยอดเด้อค่ะพี่น้องจ้า ตั้งกระตากันเนาะค่ะตักกับพี่น้อง สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะอย่าเพิ่งลายตานะคะแค่วันถือสุดยอดเด้อค่ะพี่น้องจ้า ตั้งกระตากันเนาะค่ะตักกระตาหาหน่อใหม่ค่ะเพื่อนๆจ้า พี่นะโอ้ยตาเราไม่เห็นอีดีตัวละ มามาซื่อๆได้พี่น้องเราไม่เห็นมาฟันเอานี่
เขาจะเรียกไม้แล้วไม่หนีเนาะ
นี่นี่เห็นปะ พี่พี่มาเบิ่งพี่
น้ำมันยังเถาเป็นสิ
นี่นี่หน่อไม้เห็นปะ
ถามว่าน้ำมันยังเป็นสิ
นี่ก็เด้อค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวยายอ่อนเอาหน่อไม้ก็เด้อค่ะยายอ่อนหาหน่อไม้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ได้หน่อไม้ก็เอาหน่อไม้นี่แหละเนาะพี่น้องจ๋า หาอยากหากินเพื่อนเพื่อนจ๋าหาอยากหากินเนาะค่ะ นี่ นี่เป็นฟังยายอ่อนกับเข่าก่อหน่อไม้ต่อเลยจ้า ผ้าตามาก่อหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง มาหาหน่อไม้อีกค่ะ มาเบิ่งหน่อไม้เด้อค่ะนี่นี่ตาตามาฟันเอานี่
เขาจะเรียกไม้แล้วไม่หนีเนาะ
นี่นี่เห็นปะ พี่พี่มาเบิ่งพี่
น้ำมันยังเถาเป็นสิ
นี่นี่หน่อไม้เห็นปะ
ถามว่าน้ำมันยังเป็นสิ
ห่วยพี่น้อง พี่น้องเห็นน้ำห่วยปะนะคะ เป็นฟังห่วยได้ยังเอาอันนั้นพี่น้องมือนี้ได้ยังเอาอันนั้นเด้อ นี่ เนาะค่ะ ได้หน่อไม้ก็เอาหน่อไม้นี่แหละเนาะพี่น้องจ๋า หาอยากหากินเพื่อนเพื่อนจ๋าหาอยากหากินเนาะค่ะ นี่ นี่เป็นฟังงามปะค่ะเพื่อนๆมาแล้วเอาเลยค่ะตัดฝ่ายตัดฝ่ายแล้วเถา <laughs> ตัดฝ่ายออกเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่หน่อไม้ไปทำหน่อไม้ส้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็นไหม ได้แล้วค่ะ นี่ก็เด้อค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวยายอ่อนเอาหน่อไม้ก็เด้อค่ะยายอ่อนหาหน่อไม้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ มาฟันเอานี่
เขาจะเรียกไม้แล้วไม่หนีเนาะ
นี่นี่เห็นปะ พี่พี่มาเบิ่งพี่
น้ำมันยังเถาเป็นสิ
นี่นี่หน่อไม้เห็นปะ
ถามว่าน้ำมันยังเป็นสิ
พี่น้องเนาะขึ้นสูงก็ต้องเอา เอาไปเฮ็ดหน่อไม้สมไปกินเนาะค่ะ อืม สุดยอด เอาไปต้มเอาไปทำหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือว่าเอาไปต้มไปกินเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น เนี่ย เอาประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะค่ะ มาแล้วได้ยังเก่าเนาะพี่น้องเนาะได้ปลาก็เอาปลา เนี่ย เอาประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะค่ะ มาแล้วได้ยังเก่าเนาะพี่น้องเนาะได้ปลาก็เอาปลา
โอเคเอาออกมา โอเค
ฟันฟันดอกย้อนออกมาไว้ มาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ยายวันมาเอาหน่อใหม่ค่ะพี่น้องค่ะมาเอาหน่อใหม่ต่อเนาะค่ะตามมาช่วง หน่อใหม่ นะคะ พามาดูกอหน่อไม้อุ้ยน้ำมันไหลไปตามคลองสินี่เองนะพี่น้องนี่ เห็นปะจ๊ะ มาเอาหน่อไม้ต่อพี่น้องเห็นปะ มาใหม่เนาะงามปะค่ะเพื่อนๆมาแล้วเอาเลยค่ะตัดฝ่ายตัดฝ่ายแล้วเถา <laughs> ตัดปลายออกเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่ของมันดีเด้อเออ ดึกสัตว์ออกมาเลยเนาะ เดี๋ยวยายอ่อนพามาส้มอีกพี่น้องนะคะ พามาดูกอหน่อไม้อุ้ยน้ำมันไหลไปตามคลองสินี่เองนะพี่น้องนี่ เห็นปะจ๊ะ มาเอาหน่อไม้ต่อพี่น้องเห็นปะ มาใหม่นะสุดยอดเด้อค่ะพี่น้องจ้า ตั้งกระตากันเนาะค่ะตักกระ
เอาถือเอานี้ออกมา เอาถือถือถุง
ฟันฟันดอกย้อนออกมาไว้ มาใหม่นะพี่น้องเนาะ ยายวันมาเอาหน่อใหม่ค่ะพี่น้องค่ะมาเอาหน่อใหม่ต่อนะคะตามมาพี่น้อง สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะอย่าเพิ่งลายตานะคะยายวันถือกระตาขี้เอเตอร์ ซองมืออีกก่อน ยันตาแล้วเอาพวกวด กำลังงามเลยเนาะค่ะเนาะ หมุดปลาหมุดปลาสุดยอดเด้อค่ะพี่น้องจ้า ตั้งกระตากันเนาะค่ะตักกระเตยายวันว่าอุ้ยไปเอาตัวรวดไปสัตว์ยายวันก็เลยส่วนตา ส่วนได้คุณตามาหาหน่อไม้จ้าเพื่อนๆจ้า มาหาหน่อไม้เนาะค่ะ มาเอานี่ก็เด้อค่ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวยายวันเอาหน่อไม้ก็เด้อค่ะยายอ่อนหาหน่อไม้ก่อนนะคะบ๊ายบาย